อ่ะโอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่เกม ไลน์เรนเจอร์ เหมือนเดิมนะครับก็ วันนี้ผมจะมาตัดสินใจว่า จะสุ่มกาชามาดีไหม จะสุ่มเกียร์หรือว่าจะสุ่ม ตัวดีไหมนะ ผมว่าก็จะสุ่มดีไหมนะตัว ก็ถ้า ตัวมีก็ รูบี้ก็มี900นะสุ่มได้3ทีนะ แต่ถ้าสุ่มเกียร์นี่ก็ได้อยู่4รอบนะ เอาไงดีทุกคนเกียร์ก็อยากได้ตัวก็อยากได้เอาไงดี เกียร์ก็อยากได้อัพมืดนะ อัพมืดน่าจะดีเกียร์ เอาไงดีทุกคน เกียร์ก็อยากได้อัพมืดก็อยากได้ อัพมืดก็อยากได้ตัวก็อยากได้เอาไงดีทุกคน เอาตัวก่อนไหม หรือว่าไง ยังไงยังไง เกียร์ก็อยากได้ตัวก็อยากได้ เอาไงดีเอาไงดี ทุกคนช่วยตัดสินใจหน่อย ว่าจะเอาเกียร์หรือตัวดี งั้นผม ตัดสินใจเลยแล้วกันว่า เอาตัวก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ สุ่มตัวก่อนแล้วกัน โอเค สุ่มตัวกันนะครับทุกคน ก็ไป เอากันเลย รอบที่หนึ่ง โอเค อ่ะโอเคสุ่มตัวก่อนแล้วกันเอาตัวมาพัฒนาทีมก่อนแล้วกันนะทุกคน จะได้ไหมก็ไม่รู้นะ900เนี่ย โอเครอบแรก แม่ ใจมันจะได้ไหมเนี่ย เริ่มแป้วแล้วทุกคนเริ่มแป้วแล้ว โอ้โห7ดาวรัวๆเลย โอ้โห โอ้โห โอเค เรา ยอนะยอมาแล้วนะทุกคนโอเค โอเคยอมาแล้ว โอเคอย่างน้อยยอก็มาแล้วทุกคน ผมขอเปิดเกียร์นะ ถ้ายอมาแล้วผมขอเปิดเกียร์นะ ไออย่างน้อยก็ได้ละ1ตัวผมขอเปิดเกียร์ต่อแล้วกันนะ โอเคเปิดเกียร์เลยทุกคนอยากได้เกียร์อยากได้อัพบึ้ดอ่ะ ขอเปิดหมดเลยแล้วกันนะ 600 อะ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย ชิ้นแรกก็ดีอยู่นะ ไม่ได้แย่นะ ผมขอเปิดไปก่อนนะ คริสต์มาสค่อยต่อเลย โอ้ เอ้ย ถือว่าไม่เกลือนะรอบแรก ก็ไม่ได้แย่นะ ได้เกียร์ ถึงจะเป็นเกียร์กบแต่เป็นก็ดีอ่ะ ทีมผมก็ต้องการอ่ะ ไปกันต่อเลยทุกคน คริสต์มาสค่อยรออีกนะ รอโรบี้อีกรอบนะคริสต์มาส ขออัพเบิร์ดหน่อย เกียร์ 7 ดาวโคโลโบก็ได้ 7 ดาวโคโลโบก็ได้ 7 ดาวโคโลโบก็ได้ โอ้โห อ่ะ อีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายอย่างน้อยก็ค่อยขอได้อะ 7 ดาวโคโลโบก็ได้ ปึ๊บ 8 ดาว 8 ดาว 8 ดาวอยู่ไหน 8 ดาว 8 ดาว โอ้โห จบแล้วทุกคน ก็ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน ก็ ตัวก็ได้อยู่ แล้วก็เกียร์ 8 ดาวก็ได้อยู่ หนึ่งชิ้นนะ ก็แค่นี้แหละทุกคน ไม่อะไรมากหรอก ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ก็เดี๋ยวคลิปมันยาวนะ ก็เท่านี้ละทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมารีวิวยอต่อนะ ไอคลิปต่อไปก็ได้ยอมาแล้ว ก็บ๊ายบายทุกคน